สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ แอดมินจะขอรีวิวช่วงสั้นๆนะครับ เอามาฝากทุกท่านสำหรับทุกท่านที่เดินทางมาเที่ยวภาคเหนือตอนบนนะครับ พะเยาเชียงรายนะครับ ก็จะต้องผ่านใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะครับ หรือถนนพหลโยธินเนาะนะครับ ก็อาจจะได้สัมผัสกับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะครับ แล้วก็เอาช่วงนะครับที่มันคดเคี้ยวนะครับ ที่จะเตือนเพื่อนๆนักเดินทางนะครับ ให้ทำความรู้จักกับ ช่วงที่ คดเคี้ยวหรือลื่นหรืออันตรายมากที่สุดสำหรับคนที่ อาจจะไม่ชอบทางภูเขานะครับสำหรับคนที่ชอบก็เป็นโซนที่ขับสนุกเส้นหนึ่งครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับ นะครับ ถนนถ้าเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะครับ จุดที่เรียกว่าคดเคี้ยวที่สุด นะของการมาภาคเหนือ นะครับ ตอนบนก็คือมาเชียงรายช่วงลำปาง นะช่วงงาวนะครับ ตัวเมืองลำปางไปงาวช่วงนี้ประมาณ 30-40 กิโลเมตรที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ สูงชันคดเคี้ยวที่สุดของถนนเส้นนี้ครับ ก็ ถ้าเป็นฝนตกเส้นนี้ไม่ธรรมดานะครับลื่นมากนะก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันจะค่อนข้างลื่นแล้วก็พูดถึงว่าเส้นนี้คือเส้นเมนหลักในการเดินทางมา ภาคเหนือตอนบนนะครับไม่ว่าจะเป็น พะเยานะครับเชียงรายนะครับเส้นนี้ก็ยังเป็นเส้นเมนเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ นะครับ แพร่น่านนะครับสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยก็คือโซนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะครับ แต่โซนที่เรียกว่าคดเคี้ยวที่สุดของถนนเส้นนี้ก็คือช่วง ตัวเมืองลำปางมาอำเภองาวนะครับประมาณนั้นช่วงงาวเอาง่ายๆอำเภองาวแล้วก็ถ้าพูดถึงช่วงนี้ก็คือการเดินทางนะครับ ก็ระหว่าง เขาเรียกว่า ในโซนอำเภองาวนะครับไกลมากแล้วตรงนี้ จากตัวเมืองเชียง <laughs> รายอีกแล้วนะครับตัวเมืองลำปางมาอำเภองาวเนี่ยประมาณ100 กว่ากิโลด้วยซ้ำนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนภูเขานะก็ที่งาวเนี่ยก็จะมีอุทยานแห่งชาติมีอะไรต่างๆเยอะนะครับโซนนี้นะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ช็อตแรกเนี่ยนะครับก็จะไปถึงแยก ที่จะออกไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลข103นะครับลองกวางงาวนะ ก็ไปพูดง่ายๆก็จะไปทะลุตรงนั้นเนี่ยก็คือจะคดเคี้ยวช่วงหนึ่งอีกช่วงหนึ่งนะครับก็ระหว่างงาวนะไปอำเภอแม่กานะครับของจังหวัดพะเยาเจ้านะครับ เนี่ยนะรวม100กิโลนะครับถ้า100กว่ากิโลถ้าไป พะเยานะครับถ้าไปงาวก็เป็น100เหมือนกัน เพราะว่าถ้านับจากตัวเมืองลำปางนะครับ เป็นถนน จาก โซนกรุงเทพมหานครโซนอยุธยานะครับ เป็น สี่เลนตลอดสายนะครับถ้าจะมาเชียงรายนะ เขาเรียกอะไรสวยงามทุกโค้งนะครับ บางจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีภูเขา ที่ว่าตัดที่จะทำให้ถนนโค้งนะครับแต่ว่าถนนคงเป็นการตัดตาม ถนนเส้นเดิมๆที่มีการ ใช้ในการสัญจรนะครับก็เอาง่ายๆเริ่มตั้งแต่ทางเกวียนจนถึงทาง สี่เลนมาตรฐานแบบนี้นะครับ ก็คดเคี้ยวอย่างนั้นเลยเพราะว่าถ้าท่านดูจากด้านซ้ายทางด้านขวานะครับก็ ไม่ได้มี ภูเขาที่เป็นกำแพงหนาๆหรือว่า ภูเขาที่มัน สลับซับซ้อนยากแต่การก่อสร้างแต่อย่าง ขัดขวางกีดขวางการจราจรหรือการสร้างถนนทางแต่อย่างใดแต่ มันเป็นการสร้างตามรูปแบบนะครับของถนนเดิมๆมันก็เลยอาจจะดูว่า บางทีคดเคี้ยวแบบไร้สาระเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นหน้าหนหวยถ้าเจอแบบ ถนนไปแล้วไปเจอเนี่ยภูเขาหินปูนใหญ่ๆนะครับหรือไปเจอโบราณสถาน ไปเจอสิ่งที่จะต้องช่วยกันอนุรักษ์หวงแหนอะไรเงี้ยนะครับก็ อันนี้พอจะเข้าใจได้แต่อันนี้คือ ก็คดเคี้ยวไปตามถนนเดิมนะครับไม่มีการตัดใหม่หรือไม่มีการ ตัดตรงใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ไปตามเดิม ก็จะเห็นว่าทางก็จะเลยจะคดเคี้ยวนะครับพอสมควร จาก ลำปางไปเชียงรายก็รวมๆ200กว่ากิโลนะครับ200กว่ากิโลนิดๆเนาะ กำลังดีครับ เห็นนะครับเป็นโซนที่ถนนสวยโซนหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคนชอบ วิ่งถนนสูงชันคดเคี้ยวก็เรียกได้ว่า ถนนสวยเลยนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบก็บอกโอ้ <laughs> ทำไมถนนเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ ผมนี่คือถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่ขับสนุกเส้นหนึ่งนะครับไม่แพ้ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข118ระหว่างเชียงใหม่เชียงรายในโซนที่เป็นสี่เลนนะครับโซนสี่เลนเนี่ยอยู่เฉพาะในเขตเชียงใหม่เท่านั้นพอเข้ามาเขตเชียงรายก็เป็นถนนสวนเลนนะครับแต่อันนี้คือเป็นสี่เลนตลอดสายก็คือความคดเคี้ยวจะ มีลักษณะใกล้ๆเคียงกันนะครับ ถ้ามีฝนตกก็ ลดความเร็วนิดนึงแต่ว่าที่นี่ฝนแรกนะครับได้ชะล้าง คราบน้ำมันครับล้างคราบยางมะตอย หรือเศษยางเศษอะไรต่างๆออกไปพอสมควรแล้วก็อาจจะทำให้การเดินทางปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น ฝนแรกนะกับ ถนนแบบนี้นะครับที่ซัดโค้งกันมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วทำให้เศษยางเศษอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่เยอะก็จะทำให้ถนนเนี่ยลื่นได้แต่อันนี้คือ มันชะล้างไปพอสมควรแล้วก็ ทำให้เราแบบ นะครับขับขี่ได้ เขาเรียกว่าปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ นะถ้าเป็นฝนแรกนี่ ฟองฟุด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 เลยนะครับ ก็เสี่ยงในการ ลื่นไถลหรือภาษาเราเรียกไฮโดรเพลนได้นะครับล้อไม่เกาะถนนก็เหินไปเลยทีเดียว นะครับประมาณนี้ ก็ นะถ้าเส้นนี้ถ้าเข้ากรุงเทพมันจะไกลกว่าเส้นอุตรดิตถ์นะครับสุโขทัยนะไม่ใช่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ เด่นชัยอะไรประมาณนี้นะครับเส้นนี้จะไกลกว่า แต่ เส้นนี้ก็จะเป็นสี่เลนตลอดนะครับเส้นนู้น ที่เป็นเส้นมาเชียงรายมา เขาเรียกว่ามาภาคเหนือตอนบนเหมือนกันเนี่ยก็ มีช่วงสวนเลนอยู่ช่วงเดียวนะครับก็คือทล103ล้องกวางนะครับกับงาวก็คือเป็นเขาเดียวกันกับเส้นนี้เหมือนกันพูดง่ายๆคืออำเภองาวนี่อยู่ในโซนภูเขานะครับสูงชันคดเคี้ยวครับ นะครับ ถ้ามองเห็นก็พอจะตัดโค้งได้บ้างนะครับแต่ว่าก็คงไม่ควรตัดเพราะว่าทำให้เป็นนิสัยครับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญที่จะเข้าโค้งเร็วๆอะไรเร็วเนี่ยก็ช้าไว้ก่อนปลอดภัยครับ ส่วนที่คนที่เข้าโค้งไวๆอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็มีหลายเลเวลหลาย skill เนาะเราก็ระมัดระวังเอา อยากจะเข้าโค้งไวๆเอ๊ะทำไมคนนี้คนนั้นเขาเข้าโค้งกันเร็วแรงทำไมล้อเขาไม่เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยไม่อะไรต่างๆนะครับ โช้คอัพนะครับมีผลต่อการยึดเกาะถนนพอสมควรเพราะว่ามันจะเป็นตัวนะครับช่วยซับแรง กระแทกแล้วก็แรง ที่ ซัดเข้าโค้งระหว่างน้ำหนักรถกับพื้นถนนนะครับมันช่วยซับช่วยอะไรต่างๆเนี่ยเนาะก็จะทำให้ยางรถยนต์นะครับให้รถ นะครับยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นโช้คอัพจึงมีผลอย่างมากต่อการเข้าโค้งนะครับก็ให้เลือก โช้คอัพที่ดีเนาะ เวลาขึ้นเขานะครับ ก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับช่วยลากเกียร์ช่วยอะไรต่างๆนะครับและอีกอย่าง Engine Brake เนี่ยจะทำให้เราเข้าโค้งได้ดีขึ้นด้วยยึดเกาะได้ดีด้วยนะครับดีกว่าเราใช้เบรก นะครับก็ ประมาณนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ควรจะเฉลี่ยกันนะครับ ระหว่าง Engine Brake นะครับกับเบรกช่วยๆกันเนาะ ก็โซนนี้โซนเจ้าพ่อประตูผา ของลำปางเนี่ยนะครับก็ ขึ้นชื่อว่าในเรื่องเวลาฝนตกอะไรต่างๆก็อุบัติเหตุค่อนข้างเยอะก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะถนนมันลื่นนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ รถบรรทุกรถอะไรต่างๆนะครับก็ ใส่สโลว์ขึ้นเนินขึ้นอะไรต่างๆนะครับก็เป็น สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในถนนเส้นนี้นะครับช่วงนี้ก็จะสังเกตว่าใบไม้ใบหญ้านะครับจะเริ่มเขียวมาหน่อยละแล้วก็ใบสักก็เริ่มออกดอกมานิดๆแล้วนะครับถ้าเอาใบสักออกดอกที่นี่แล้วก็คือ จะเขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะครับเป็นถนนที่สวยเส้นหนึ่งเลยเพราะว่าเอาใบสักเนี่ย เวลามันออกดอกมันทิ้งใบเนี่ยนะครับโอ้ยมันโล้นแห้งแล้งเหลือเกินครับ แต่เวลามันมามันก็ปกคลุมนะครับจนพืช คลุมดินพืชอะไรต่างๆตายกันเลยทีเดียวเพราะมันคลุมหมดใบมันใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นโซนอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยนะครับลมภูเขียวอะไรต่างๆเนาะนะครับหลังจาก ถึงเจ้าพ่อประตูผานะครับก็ จะเข้าเขตนะครับ ของอำเภองาวแล้วนะครับก็แบ่งฝั่งกันละนะ ก็จะเป็นขาลงนะถ้าเข้ามาทางงาวก็ขาลงเหมือนกันนะครับแล้วก็แน่นอนถ้าไปฝั่งอำเภอเมืองลำปางก็ขาลงเช่นเดียวกันนะครับประมาณนั้นเนาะ นี่นะครับโค้งเอาเรื่องนะครับ แต่ดีพักหลังๆนี่มีทำ slope อะไรให้บ้างนี่นะครับก็คือศาลเจ้าพ่อประตูผานะจะค่อนข้างลื่น นะครับนี่เป็นจุด เขาเรียกว่าจุดยอดแล้วล่ะนี่ก็จะเป็นต่อไปก็จะลง ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาจะลงนะ ลงติ๊กติ๊ก <laughs> โซนอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยโซน เจ้าพ่อประตูผาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จะสังเกตว่าหินปูนหิน สูงๆนะครับ มีเยอะเหมือนกันเป็นแท่งๆให้อยู่ แล้วก็มี คล้ายๆประมาณว่า ภาพวาดหรือสถาปัตยกรรมเก่าๆนะครับ ให้ดูด้วย โซนนี้มีปรับปรุงอากาศ กั้นถนนกั้นอะไรใหม่ก็เป็นกลางคืนก็ดีหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าจากหัวอกคนที่ชอบขับรถเที่ยวชอบทางหลวงนะครับ อยากให้ทางบ้านเราเนี่ยมีเส้นจราจรแบบ ที่สะท้อนแสงเนี่ยชัดๆ โอเคละคุณอาจจะไม่มีงบประมาณ ในการทำไฟให้ ถนนบ้านเราสว่างไสวนะครับ เหมือนอยู่ในเขตเมืองก็ตามแต่ขอ สิ่งที่มันสะท้อนนะครับ ไฟรถออกมาแจ่มๆชัดๆ เห็นเลนชัดเจนไม่ใช่คลุมเครือ นะครับ มันช่วยในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องการกะระยะเบรกระยะแซงได้ดีมากๆครับ ประมาณโดยเฉพาะบนเส้นทางภูเขานะครับ ประมาณนั้น นะจะช่วยให้เราแบบ มั่นใจได้มากขึ้นนะครับ นะครับปางละ นะครับ ถ้าเห็นป้ายปางละหรือโซนปางละนะฮะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับนักท่องเที่ยวหรือ ผู้มาเยือนนะครับ ประมาณนี้ก็จะ คดเคี้ยวนะครับ เอาเป็นว่าเส้นนี้ไม่มีสูงชันนะครับ ประมาณนี้ก็อารมณ์ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข118ตามที่ผมพูดแหละ เมื่อก่อนก็ยังมีสูงชันบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ถูกนะครับลูบคมไปหมดละนะครับ ไม่มีเหลือละ นะครับ จากปางละไป ตัวเมืองพะเยาก็สัก80โลนะครับ ถ้าบวก เชียงรายก็บวกไปอีก100โลนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โค้งจะประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ slope อะไรนะครับก็ใช้ความระมัดระวังเอา นะฮะ นี่นะครับแอดมินก็จะรอนะครับตั้งกล้องถ่ายคลิปให้พวกเรานะครับได้ชมนะครับ แบ่งปันกันเนาะ นะครับปางละถ้าเป็นเส้นเชียงใหม่เชียงรายก็เป็นปางแฟนนะฮะก็ระมัดระวัง บางทีจะใช้ความเร็วแค่ประมาณนี้นะครับได้ประมาณแอดมินขับเนี่ยผมไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับ ทดเกียร์อย่างเดียวนะครับ paddle shift ปั๊บปึ๊บปั๊บได้เลยสบายๆนะครับ แต่ไม่อาจจะถ่ายที่หน้าปัดให้ทุกท่านได้ชมได้ให้จินตนาการเอานะครับ นี่นะครับ ประมาณนั้นถ้าฝนตกอารมณ์ คลุมเครือนี่ก็โอ้ ชวนให้ง่วงได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับโค้งมันตัว S เรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่มันจะพลาดกันก็เพราะว่าคิดว่าไม่มีอะไรนะครับ มันก็ดันโค้งไปเรื่อยๆนะครับ หมดปางละสักแป๊บหนึ่งนะก็จะไปโผล่งาวแล้วนะครับ ก็จะเห็นทางแยกเลี้ยวขวาไปร้องกวางนะฮะก็ยังเป็นพูดง่ายๆก็ยังเป็น เหลือโซนเดียวที่ยังเป็นสวนเลนในเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่มา เชียงรายนะครับมาพะเยานะครับพูดง่ายๆก็คือเชื่อมต่อมาจาก แพร่หรือน่านนะครับประมาณนี้ นะครับปางละก็ประมาณนี้ครับ มาระวังนิดนึงเพราะว่าไอ้เส้นนี้ส่วนใหญ่ก็จะปราบเซียนนะครับคิดว่าโอ้แน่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  โค้งเวลาจะโค้งแบบ ก็แอบลึกเอาเรื่อยๆนะฮะ ก็เพราะคิดว่ามันเป็นสี่เลนไม่มีอะไรนะฮะ เอาเป็นว่าขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าน่าจะเป็น จุดที่ โหดสุดของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1แล้วกันนะครับ ในการ เดินทางมา ภาคเหนือนะครับสูงสุดแดนสยามนะครับประมาณนี้ นะ นี่นะครับโซนที่จะเริ่มว่าปีนเขาหน่อย ให้รู้สึกว่าเอ้ยเข็มความร้อนเริ่มกระดิกเริ่มขึ้นหน่อยเนี่ยก็จะเป็นโซนจากปางละนะครับ ขึ้นมาที่อำเภองาวนะฮะ ประมาณนะที่จะมุ่งหน้าไปสู่ จังหวัดพะเยาต่อไปนะครับแม่กาพะเยาอะไรต่าง เนี่ยโซนนี้จะตัวสะท้อนแสงตัวอะไรเนี่ยจะ ค่อนข้างน้อยนะครับจะเริ่มห่างตัวเมืองห่างไกลความเจริญนิดหน่อย นะครับ แต่ความอันตรายหรือความคดเคี้ยวของถนนนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากโซนใกล้เมืองนะ ก็เริ่มใกล้เคียงกับอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยก็จะอยู่โซนนี้นะครับนะ เนี่ยนะครับอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยนะแต่หล่มภูเขียวก็จะไปอีกโซนหนึ่งนะครับโซนงาว นะครับ ก็จะคดเคี้ยวเอาแบบ ดื้อๆจะสังเกตเห็นรอย ABS รอยอะไรต่างๆนะครับนี่ขนาดฝนตกมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับพอชะล้างไปก็ยังพอให้เห็น ร่องรอยนะครับ ของ การขับขี่ให้เห็นอยู่ นะครับโซนใกล้ๆจะเข้างาวนี่แหละครับ พื้นถนนมันเสื่อมด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ เป็นกลางคืนเนี่ยไอตัว เส้นจราจรพวกหมุดแจ้งโค้งแจ้งอะไรต่างๆนะครับ มัน มีน้อยหรือว่าไม่มีหรือว่ามีก็ไม่สะท้อนแสงหรือสะท้อนไม่พอที่จะให้เราได้เห็นนะครับชัดเจนนะครับถ้าอย่างเงี้ย มีแค่หลักแจ้งนะครับความสูงต่ำของพื้นที่ถนนกับ พื้นที่ที่ไม่ใช่ถนนเท่านั้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยถนนคดเคี้ยวเอา เรื่องนะครับก็ต้องใช้ วิจารณญาณใช้ประสบการณ์เอาเนาะ นี่นะครับบริเวณวัดจองคำนะ พระอารามหลวง นะครับก็บ่งบอกว่า เราเข้ามาในเขต เริ่มเข้าในเขต อำเภองาวแล้วนะครับ พูดง่ายๆถ้าในโซนภาคเหนือของถนนเส้นนี้นะครับ โซนลำปางนี่แหละนะครับเป็นโซนที่วิ่งเมื่อไหร่จะสุดสักทีทำไมมันไกลอย่างนี้นะครับ อารมณ์ก็คล้ายๆกับประจวบหรือชุมพรถ้าเป็นโซนภาคใต้นะครับ เป็นจังหวัดที่ใหญ่มากนะครับ ยาวแล้วเพราะถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1เนี่ยนะ วิ่งลากยาว หัวจดท้ายของจังหวัดลำปางเลยทีเดียวนะครับอีกสัก10กว่ากิโลเมตรนะจากวัดจองคำก็เข้าไปตัวอำเภองาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เห็น เส้นทางที่สามารถแยกออก ลำปางได้นะครับ ไม่ใช่แยกออกลำปางแยกออกพะเยานะครับหรืออำเภอร้องกวาง นะครับ ที่จะไปทาง แม่กาถ้าเป็นทางแพร่ก็ร้องกวางนะครับ ตัวนี้มีทำก่อสร้างสะพานด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้หมุดตรงกลางเนี่ย ก็มีไม่ตลอดบางช่วงก็ขาดหายไปเลยร้อนๆนะครับระมัดระวัง ด้วยนะครับใครที่มาช่วงนี้ นะครับ นี่นะครับถึงแล้วนี่นะครับพะเยา 56 กิโล แพร่ 89 น่านก็100กว่านะครับ นี่ทางลงแผ่นดินหมายเลข 103 ขวามือนะครับ ประมาณนี้ ประมาณ50-60 โลนะครับ ก็ถึงร่องกวางแล้วนะครับ น่าจะได้ไอเดียส่วนโซน ร่องกวางแม่กาก็ช่วงสั้นๆ สัก 10 โลก็ มีคดเคี้ยวนะครับ แต่ก็อาจจะไม่เท่าโซนนี้เนาะ